เห็ดปวกขาวครับดอกแข็งๆงามๆเลยครับผมมึงไง
ป๊าด เรื่องแถวหลักศาสตร์เลยครับผม
มีทั้งเหลืองมีทั้งขาวเนาะ
เนี่ย
โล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  โอ้ยไข่ไดโนเสาร์ครับนี่
ป๊าด
โอ้ยอย่างนั้นคือเกิดคักแท้ แกงแซ่บแกงหวานครับผม
ป๊าด เห็ดผึ้งทองคำหลายคักครับผมมื้อนี้
นี่แต่ดอกงามๆนะครับนี่
นี่นะมันก่อเป็นเงาเลย
แกงแซ่บแซ่บหวานหวานนะครับนี่
คลิปมา สวัสดีครับผม
สองบ่าวสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสองบ่าวในป่าเช่นเคยครับผมมื้อนี้
แม่นครับผมมื้อนี้สองบ่าวกับพาเลาะเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าครับผม
แม่นครับผม
ครับมาหมายเก่าพิกัดเดิมครับผม
แม่นครับผมหาเห็ดละโงกครับหาเห็ดเผิ่งครับผม
แม่นครับผม
เห็ดเผิ่งกับเห็ดละโงกกำลังออกครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมาสองบ่าวสิได้หน่อยได้หลายไปได้ครับผมกับไปลุ้นกับสองบ่าวเมื่อครับมื้อนี้
ไป
ไปครับ
มาลุ้นกับสองบ่าวครับผม
แม่นครับผม
พาเข้าป่า
หาเห็ดครับมึงเนี่ยอุ้ย
เห็ดผึ้งไข่ครับงาม
แม่นครับมึงเนี่ย
ป๊าดขาวแล้วก็มาดำครับผม
มัน พี่
ไหนบ่
ไหนอยู่ครับยังขาวอยู่ท้อง
นี่นะมันก่อเป็นเงาเลย
แกงแซ่บแซ่บหวานหวานนะครับนี่
คลิปไมเดอร์ครับผมประจำวันที่31กรกฎาคมครับผม
2568เนาะ
แม่นครับ เฮ้ย
เบิดแล้ว มันบ่เน่าเด้อเบานะ นี่คือน้ำอ้อยครับ เห็นสองไข่เนาะไข่น้อยก็เห็นอีกอยู่ครับ
ดำครับผม
ดอกงามๆครับพอดีค่ำเนาะ หมู่บ้านอยู่นี่ฝนตกหนักเนาะ
แม่นครับ
จะเห็นยังสิ แดงขาลายครับนี่ดอกน้อยๆทั้งลุงก็มีบ้าง จะน่าขึ้นเนาะ
แม่นครับ
อุ๊ย
ครับ ดอกนึงครับ
แม่นครับผม
เหลืองครับผม
อีกดอกนี้นะ กำลังสิออกครับ
นี่เห็ดละโงกครับผม
สามดอก
ที่
ไข่ อ๋อไข่น้ำ
กำลังสิออก
เนียนครับ กำลังเป็นไข่เนาะ
แม่นครับ
ยังไม่เห็นดอกบานเด้อครับ
เหลืองทองคำครับ
อุ้ย
โอ้ดอกงามครับ
ดอกกำลังงามครับ ไปละ
นี่ครับดอกนึง
นี่ตัวดอกงามๆเนาะ
แม่นครับดอกใหญ่ครับผม
โอ้ยไทยกันยังไงจะกินหมดแล้วเปล่านี่ นะครับ
จากคือกัน
เข้าไปหมองพุ่นมองหันเอาเน่าเบิด ในถุงทองคำครับ
ไหนบ่
โอ้ยหมดแล้ว
บ่ได้
ไหนอยู่ตอนนี้
นะครับ เห็ดผึ้งทองคำ นี่เต็มเลยครับผม
นี่ครับ อุ้ย แต่ว่าตัวนี้ขามันยังทอมังหันเนาะ
แม่นครับผม
แต่ดอกงามครับ
แม่นครับ
ไม่หอยแมงมีตอมครับ ใส่เครื่องมา
ใส่
ต้องดอก
ได้อยู่ ได้อยู่
ได้อยู่
นี่เป็นไข่ครับ
ออกคุณเอาเห็ดเนาะ
แม่นครับ
ดอกน้อยๆเพิ่งก็กำลังออกหลายเนาะ
แม่นครับ ได้บ่น้อ
บ่ได้ครับ
ได้ครับ
ไปครับ
มันปูใหญ่ครับผม
แซ่บๆแล้วครับเดี๋ยวเอาไปผัด ดีป่ะ โอ้ไหนตัวทองคำ ขันอ่อนออกเป็นมูเนาะนี่
แม่นครับพู้นน่ะอู้ดอกน้อยหลาย
อุ้ย
ได้บ่เปล่า
ตัวนี้บ่ได้ครับ
บ่ได้
ตัวนี้ได้
ดอกน้อยหลายแฮงครับผม
นี่ครับโอ้ยมึงเนี่ย
นี่ครับทางที่ เน่าสิ่งบักหลาย
สมองหมู่บ้านที่จะได้ดอกงามหลายอยู่ครับ
ก็ได้
นี่
น้ำมันขาวครับผม
พี่น้องเพิ่นมากบ่นะ
ป๊าด เห็ดผึ้งทองคำหลายครับผมมื้อนี้
นี่ แต่ดอกงามๆเด้อครับนี่ ขาวๆนี่บ่แม่นล่าเด้อครับพี่น้องนี่
ครับผม
มึงเนี่ยดอกน้อยๆเพิ่นเต็มเลยเบา
เพิ่นกำลัง บานไหมครับผม
มืออื่นมากใกล้เลย
ใส่ผ้าอยู่ใส่
ปีนขึ้นมา จะตาข่อยไปได้พิมพ์ไปใจบ่
ใช่ล่ะ
มีแต่ต้องข้ามอ่อยต่อยเนาะ
ของแท้ครับผม
เมียนครับแกงแซ่บแกงหวานครับผม
โอ้ย
เอาไปแกงอยู่บ้านเนาะ
แม่นครับผม
ทีละจนเต็มมือครับ
ใส่อีกวันมา
พูดอะไรที่เพิ่งเบา
นี่อีกบ่
มี ตั้งเห็ดผงเหลืองตั้งเห็ดผงทองคำ ปาดเห็นมันปูครับ
มันปูไงครับ
เมียน
บ่ได้
บ่ได้ ดอกงามๆครับ
โอ้ยยังจังหลายแท้
แต่มาเมื่อวานได้เบิดกูดอกครับ
ใช่ล่ะมีอีกบ่
มีเทิงๆ นี่นะครับ
เอามาใส่นี่หมด
โอ้ย เหลืองงามแห้งครับ
แม่นครับ มีแต่เหลืองอ่อยต่อยครับผม
เมนครับ เหลืองแสบเหลืองหวานด้วยครับนี่
โซนนี้คือสิออกหลายคักเลย
ไม่ได้
เหลืองครับเป็น ว้า
เห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งเหลืองน้องข้ามผึ่งเหลือง ข้ามเนาะ
แม่นครับผม
นี่ขาตันๆนะครับผม ดีป่ะ เอาเลยเอาหน่อย
ปาด
นี่ เป็นจุ่มเลยครับ มาพี่บ่าว
ข้างล่างครับผม ค่อยๆ ค่อยๆย่างครับผม
เอากี่ก้อนเอากี่ก้อนเดี๋ยวจะไปพุ่น ตาก็ว่างบ่ได้ครับ เพื่อนออกย้ายเนาะ
แม่นครับผม
เดี๋ยว
ครับผม
โอ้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  นี่ครับพี่น้องสงสัยว่าขาวๆนี่เป็นล่าบ่เป็นล่าเด้อครับนี่
ครับผม
เป็นอันนี้ของเห็ดครับผมมันเป็นแบบนี้
เพราะว่าเพิ่นกำลัง
แม่นกำลัง
บานใหม่ครับผม
นุ่มๆครับนี่
ครับ นะ
นี่แต่ทองเพิ่นอันนี้บานเต็มที่แล้วเขาจะแบบนี้เนาะ
งาม แม่นครับผม
อันนี้ก็ยังแข็งดีครับ
งามอยู่ ผักก่อนจะเข้าครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเห็ดกอครับผมอู้บักหลายหนึงเนาะ
โอ้พุ่น เมียนครับผม
เห็ดผึ่งครับผม
เห็ดกอเห็ดผึ่งแซ่บๆหวานๆครับผม
แมนครับผมติดต่อสองมาได้ครับผม
เมียนครับผม
095 512 6254ครับผม
เมียนครับเบอร์โทรนี้สามารถ add ไลน์ได้เด้อครับผม
แมนครับผม
0955126254ครับผม
เดี๋ยวบ่าวสิทิ้งไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ใต้คลิปเนาะ
เมียนครับ เห็ดผึ่งมีแต่เห็ดผึ่งงามๆเด้อครับผม
แมนครับผม
ส่วนดอกแบบนี้สองบาทจะเก็บไว้ถ้าไปกินบ้านครับผม
แมนครับผม
นี่ครับ
ที่เต็มตาเลย
นี่ทองขาวๆนี่เพิ่นก็ต้องนุ่มๆนะ
เห็ดกอก็มีครับคือจังบ่าวขึ้นไว้ให้เบิ่งในภาพครับผมไป
เมียนครับ
ลุยกันต่อครับผม
พูดทั้งใต้ผมบ้าง
095 512 6254ครับผม
ใต้เห็นอยู่
ครับ
นะดอกนุ่มๆครับ กระตาก็ว่างยากเนาะ
แม่นครับ งาม
เห็นดอกเดียวนะ
แม่นครับ
นี่ทั้งใต้เขาก็เห็น
คือออกแนวนี่ไป
เมียนเพราะว่าก็กอเพิ่นอยู่เทิงบ้าง
แม่น
เหมือนน้ำเพิ่นตกไปฝนตกน้ำเพิ่นไหล
ไปละ
ที่เดี๋ยว แซ่บแซ่ได้เห็ดตัวนี้ ท่านเบิดเด้ นี่
เห็ดเหลืองครับผม
เมนครับผงเหลืองข้ามครับ
บรรยากาศครับริมหน้าผาเลยครับผม
สองบาต้องค่อยๆไปครับผม เห็ดปวกขาวครับดอกแข็งๆงามๆเลยครับผมไง
ป๊าด
ดึงเอาดึงเอาเลยเนาะ
นี่ครับ คล้ายๆเห็ดปลวกไฟครับผม
นี่ครับดอกเพิ่นสีออกสีเหลืองๆเนาะ
โอ้ย
ขาบ่ยาวครับ
ป๊าด
โอ้ย ว่าบ่ยาวดึงเนี่ยเลยเบา
แม่นบ่
มันเป็นดินเหนียวดินโพนน้ำไง
แม่น
อุ
อุ้ย
้ย ไฟแล้วว่าขาบ่ยาว
ป๊าด
นี่ครับ อุ้ย นี่
หมาในปวกครับผมมาว่านกับหมามันนี่กับหมานั่นครับผม ยกขึ้นบ่
ขึ้น โตขึ้นแทบทุกดอกเลยครับ นี่ อุ้ย
งามครับ
หอมหอมครับผม
เอ้ย
อุ้ย
เอาไปแกงครับผม
เมียน
ตัวใดมันงามก็สิส่งพี่น้องครับผม
นี่ครับดอกใดที่ขาวๆสิครับผม อุ้ย นี่ผลทหารครับเอาไปก่อยเนาะ
เป็นทหารครับผม แม่นครับ
สองดอก
ไป
ไม่เป็นร้อย
มาซักไปเลย
อยู่หันนะเจ้า จะถืออย่างแนวที่
เฮ้ยไปล่ะพี่
โอ้ยบ่แม่นผลน้ำอ้อยสองดอก อยู่บ้านเฮากันออกเป็นหมู่เลยนี่
แม่นครับ งามคักงามแน่เลย
นี่เป็นดอกงามๆครับ อยู่ใต้ใบไม้จะส่วนหลายเนาะ
แม่นครับ
โอ้โหนั่นที่ดีตัวนี้
โอ้ ดีครับ ถือว่าข้างที่ตอบงามนั่น
เพิ่งกับนี่
นี่บ้าง
โอ้พี่สองดอกงามเลย
เอาไปดูกัน
โอ้ยนี่งามครับ โอ้ยเดี๋ยวจะมาแห้งนะนี่เดี๋ยวบ้าได้เพราะแต่
ไป ได้ปะโอ้บ่ได้
บ่ได้ บ่ได้
ไอ้เกียงครับ
โอ้ยแข็งทีครับ ดีครับพี่
ก็ดอก
สอง
โอ้ยใส่ข้างใน
ดอกยางงาม โอ้ย
ครับ
เน่าถิ่นสลาย
แม่นครับ ไม่ใช่นี่
ไหน
โอ้ยหลายคักหลายแน่
โอ้ย นี่จะดอกงามๆครับผม นี่ท้องยังขาวๆอยู่
อ๋อ
โอ้ยอย่างนั้นคือเกิดคักแท้
มีแต่ทองคำครับผม
นี่ครับ มันนี่สองมาด้วยเละละ ไหนได้ทองคำครับผม
หลายโลครับ
<laughs> เขาเศร้าเฮกิบบ่
ฮะ
เขาได้ทองคำด้วยแล้ว
พูดนะโอ้
นี่ครับ
ตาสองครับผม
อุ้ย
เป็นแถวหลักศาสตร์เลยครับผม
มีทั้งเหลืองมีทั้งขาวเนาะ
นี่ครับ พี่ครับพูด
ครับ
พูดพี่
ดอกใหญ่ทองกำปั้นเลยครับ กำลังออกครับนี่
พี่ครับ
โอ้ย โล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  โอ้ยเห็นไหมครับโอ้ย1 2 3 1 2 3โอ้ยดอกไงแห้งครับ
โอ้ยงามครับ โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ๆครับผม
นี่ไง
นี่ครับใช่ล่ะไปเห็นไข่นี่เด้ ไข่ใหญ่ครับผม งามอยู่
โอ้ย
เห็ดผึ้งข้าวเจ้าครับ
ปาด เต็มตาแท้นี่ อุ้ยมึงที่ละครับ
นี่ครับนี่
นี่
เป็นละโงกครับผม
กำลังจะออก
เหลืองแม่นครับผม ตะไคร้ครับผม
มาขวาดานเห็ดไข่ครับ
มีทุกอย่างเลยครับ
นี่ปลาเนี่ยมีทุกอย่างครับ นี่หน่อยๆเพิ่น
กำลังบานใหม่ๆครับผม
มองยืนกันยากๆเนาะ
แม่นครับ
เห็ดก็มักออกน้ำแนวนี่แหละครับ เจ้าอย่าดึงข่อยได้บ่าวเด้อ ลงไปรอเนี่ยข่อยไปนำเอาดอก คนแสบแต่เด้นี่
แม่น เหมือนทองคำครับ
มาปวดสมาปวดเนี่ยผมต้องคำ เขาเจ้าบกินเนาะ
แม่นครับ
เห็นเขาเจ้าเก็บไปกองไว้ครับ
โอ้ย
บ่ได้
ไข่เนี่ยมันเย็นนะมาเนาะ
แม่มันนี่มีลมครับ
ครับ
ผมว่านี่ตี
อ่อนเอาครับ
อ่อน อุ้ย
โอ้
แล้วงง
งูขาวครับผม
นี่นะงูขาว
เป็นงูเหลืองกำลังออกใหม่ครับผม
นี่ครับหมูว่านี่เอาแห้งเนาะ
แม่นครับ เป็นไข่ดอกปกแง่ครับผม
โอ้ย ละโงกแท้ออกต่อไปเนาะ
ได้หลายแล้วครับผม งูสองดอกงามๆครับ
นี่ครับ นี่แขนขาอยู่ก็เลยเพิ่นออกใหม่เด้อนี่
เนี่ยมันก็สีนี่บ่
สีเหลืองก็บ่เหลืองสีขาวก็บ่ขาวเนาะ
แม่นครับผม
โอ้งามๆเลยครับ
โอ้ย
คือดอกใหญ่ครับแก
งามเลยครับผม นี่นะ ได้ปะ
นะครับ ได้
เสียงแซ่บแซ่บที่กันนี่ครับนี่
เมนครับ
แต่ว่าขาเป็นยาวต้องตัดออกหลายๆครับผม
แมนครับผมขาเพิ่นบ่ค่อยแสบปานใดครับ
เดี๋ยวนอกมา
ขาว ผมเป็นกอนะครับ
ขาว
ขาว ผึ่งเหลืองครับอุ้ย
งามแท้ทองคำบ่
มันเป็นเหลืองทองคำ
เรื่องอย่างนี้
เห็ดผึ่งเหลืองไอ้หวานเห็ดผึ่งหวานเหลือง
เออไปสิไปเลย
ก็แม่นตัว
ไหนให้ของเขาใหญ่นี่
เอาอีหลี
ไปเราอีก
มาบางอย่างเดียวเนาะ
แม่นครับผมตัดอีก
ได้เร็ว ใครเหรอโง่นะอุ้ยใครหน่อยไหม
แม่นกำลังทาง
มื้อนี้เห็นหลายนี่
หลายแล้วเนาะ
ครับ
มื้ออื่นก็จะออกหลาย
เนี่ยพี่นู่น โอ้ย เห็ดเห็ดเห็ด
ข้างทาง หลายดอกอยู่เด่นน่ะ เฮ็ดพึ่ง
โอ้ยมันแห้งเลยนะ
ฝุ่นบางข้างใต้
เห็ดผึ้งเขา
บ่แม่นเฮ็ดพึ่ง
ขน
ฝุ่นทางมันก็มี
ไหน
ฝุ่น หลายดอกอยู่เด้
แต่ว่าเขาออกเป็นงูอีหลีแหละเนี่ย
อยู่ข้างทางเลยครับผม เขาจอด มาบ่าวมา ไหน โอ้
เห็ดเผิ่งน้ำอ้ายน้ำอ้อย
น้ำอ้อยน้ำอ้ายเออน้ำอ้ายกับน้ำอ้าย
เดี๋ยวเราต้องเที่ยวมาเที่ยวครับ
ครับ ข้างทางเลยครับผม
อิหยัง
ได้บ่
อุ้ยแมงบง
ระวังเนี่ย
นี่
แมงบงแปม
ตัวที่ต่อยข่อยมื้อเช้าเนี่ยอุ้ย ปวดแฮะ
ได้
เห็นบ่ได้ อุ้ยเห็ดผึ้งเขาไง โอ้ย โอ้ย นี่ครับ
ได้บ่ ได้อยู่เนาะ
ได้ ดอกนึง ดอกนึงสองดอกนึง นี่ครับหนึ่งแง่ครับ นี่บ่เห็นมันปูเนาะ
พี่น้องเบิ่งครับ
อุ้ย มันมีไข่ไดโนเสาร์ครับนี่
อ๋อ โอ้ยใหญ่ครับใหญ่แน่ครับ
นี่หัวขาวครับผม เรื่องกับนี่
ให้เป็นดำครับผม
นี่ครับผม ดอกน้อยเพิ่น
เน่าถิ่นก็มีนะ
เนียนเพิ่นออกไปก่อนเนาะ
แม่นครับ แดงคาไล่ครับผม
ผลงานออกมาพุ่ม มีมาข้างใต้ เป็น
บ่ได้เน่าครับ
เปื่อย
นี่ ก็ดอกบ่เอากันได้บ่ บ่ได้ งาม
โอ้เสือล่ะ
เห็ดเหลืองครับผม
แม่น
นั่น
เห็ดผึ้งกระปู
งามอยู่
โอ้
นี่คือเหลืองครับแม่นผมก็มีเพื่อน
เห็นหนึ่งนี่เองคือสีนี่ เอ้า เห็นอยู่ไสนี่บ่มีหมู่บ่
ได้คนละดอกก็ไป นี่ผมดำอีกแล้วครับผม
มาพุ่มตกใจ
นั่น
ใจ
ดอกหน่อยเพื่อน
จะตกใจอีหยังวะ
เนี่ย
<laughs> อันนั้นนั่นนั่นระวังสิดอก
แกงแซ่บครับผม
แกงแซ่บแกงหวานครับ
นี่คือกระตาครับดอกนี้
นี่นะครับ เมื่อวานฝนมาต่อครับเนี่ยเพิ่นฝ่อลงไปเลยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
โอ้ย
ได้เห็ดฟรีบ่
เขาพอกินครับผมเขาจับว่างไว้
แม่น นี่ครับ ของเป็นทองคำครับ เป็นสองหมองเพิ่นเคยออกเนาะ จำไว้ได้บ่าวเด้อว่าเคยเก็บปุกนี่
จำไว้แล้ว นี่ละ
หมด ดอกได้ดอกบ่ครับ อุ้ยดอกน้อยๆ
โอ้ดอกน้อย ที่ไว้ คุณว่าทางคุณดอกนี้
เฮ้ย โอ้งามตัวนั้น โอ้น้ำผึ้งไหมโอ้
แม่น
พี่เด้นั่นแล้ว แต่ว่าอยู่ไสกัน
โอ้ย เดี๋ยวก็
อุ้ย
ปาด
ปาด นะเอาดอกไก่ก่อน ฝุ่นตัวนี้มันจริงแล้วครับ
นี่จะดอกงามครับ
นี่ นี่
แกงแซ่บแกงหวานเด้อครับผมนี่นะ
นี่ ทองเป็นยังขาวอยู่ครับนี่ ยังพันเบิด หมอเงากับนี่
แม่นครับ
มันแดงยังจ่อกินเลยครับนี่
ถุงทหารครับผม
โอ้ย
อันนี้ผมนิดหน่อยครับผม
แมนคมๆหวานๆนี่ตัวนี้
แม่นครับผม พอติดลิ้นเนาะ
แมนครับ
สรุปยอดได้ยอดหมานครับสองเบาครับผม
อุ้ยมาเบิ่งที่นะครับ
ปาด
ปาด
นี่ของอ้ายเนาะ
นี่ครับของเอื่อย
ครับ
สองตานี่ครับผมของสมบัติกับสองตาครับ
แม่น ใส่ของเฮา
นี่สองตานี่ครับผมตานี่ครับแล้วก็ตานี่ครับผม
<laughs> จะลงละ นี่ครับของสองเบา เฮ็ดหยังในเบามือนี่
มี เห็ดปะการังครับผมเห็ดผึ่งไข่เห็ดละโงกเห็ดผึ่งเหลืองเห็ดผึ่งแดง
โอ้
อุ้ยเห็ดผึ่งดำก็มีครับนี่
ย สารพัดเห็ดเนาะ
เมนครับผม
อลังการงานสร้างครับผม
เมนครับ
ของอ้าย โอ้ยสุดเข่งหมดใหญ่นึงครับผม
หาบเป็นหาบ ได้หาผู้คนครับผมมื้อนี้
ปาดพิกัดนี่สุดยอดครับผม
เมนครับผม
ครับอลังการงานสร้างเนาะคุณ
สุดยอดครับผมนี่
นี่กระตาหน่อยของเลยครับผมโอ้ย
นี่ครับ
2-3 โลอยู่ครับผม
กระตาหน่อยของสองบ่าวครับผม
ครับผม
สุดยอดครับผม
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้น ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกดไลค์กดแชร์พูดคุยคอมเมนต์กับสองบ่าวครับผม
แมนครับผมสำหรับวันนี้สองบ่าวพาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดแซ่บๆเพื่อเก่าครับผม
แม่นครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นบ่าวพุ่มไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
หักหน่อยหักนานๆเด้อครับผม
หย่อนแสงจังหน่อยครับผม